อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ ออนไลน์นะโอ้ย ไอ้ทำมึงยิงกูทำไมเนี่ย ยิงเราทำไมทำเอ้ยนะฮะ ดูสังเกตที่ซ้ายบนครับผมนะ สังเกตที่ซ้ายบนมีเงินจำนวน หนึ่งแสน ในบัญชีของคุณจากไทม์ไทเทเนียมนะครับผม โอ้โห และแล้วเราก็ได้เงินจากไทม์ไทเทเนียมเรียบร้อยนะครับผม นี่ นี่หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองบาทนะฮะ กูเบิกเงินเลยอันดับแรกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ รหัส นี่บอกเลยถอนเงินนะ หนึ่งแสนเท่าไหร่นะ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองบาทใช่ไหม โอเคครับ เงินหนึ่งแสนโอ้โห เงินหนึ่งแสนเข้าตัว อื้อหือได้เงินมาหนึ่งแสนนี่มันช่างฉ่ำซะเหลือเกิน น้ำมันหมด เติมให้หน่อย เติมให้หน่อยเซ่ เติมให้หน่อย ไอ้ไทม์มึงมี วี ไอ พี นี่หว่า เฮ้ย ไอ้นี่ อ๋อ คนชื่อไทม์เนี่ยเพิ่งเติม วี ไอ พี ระดับสองมานะครับ ซึ่งเพิ่งเติมมาช่วงบ่ายๆ วันนี้หรือเปล่า น่าจะวันนี้นะครับ คนชื่อไทม์นี่เขาเป็น วี ไอ พี ระดับสอง มูลค่า สามร้อย True Money นะครับ เติมได้ที่เว็บไซต์หลักของ GTA TARO ดอท ที วี นะครับผม โอเค ขอขับ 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 เติมน้ำมันให้ด้วย อย่า โอเคนะฮะ หลังจากที่เราได้เงินมาหนึ่งแสนแล้ว เราจะเอาไปทำอะไร เราจะเอาไปซื้อรถส่วนตัวครับผมนะ ซึ่งมันมีอยู่หนึ่งคันที่ราคาหนึ่งแสน เป็นคันแบบไหน เป็นคันแบบนี้แหละ ราคาหนึ่งแสนนะครับผม จากนั้นเราจะมีรถส่วนตัวใช้นะครับ ขอขับ ขอขับดิ เฮ้ย ขอขับ มึงลงมานี่เลย มึงพูดไม่เข้าใจเหรอ พอแล้ว ไม่ต้องแต่ง ขอโทษ โอเค เราต้องเป็นมิตรกับเขาให้มากนะฮะ โอเค ทำ มียาบ้าไหม มียาบ้าไหม ใจดีไง มียาบ้าไหม มียาบ้าไหม อยากดูดยาบ้า อยากดูดยาบ้า นี่ไง กูพูดอย่างนี้เลยไอสัตว์ เป็นคนตรงๆเข้าใจเปล่า อยากดูดยาบ้า ก็บอกว่าอยากดูดนะฮะ ยาบ้านี่เอาไว้เพิ่มเงินนะฮะ เป็นยา เอ้ย เอาไว้เพิ่มเลือดดิ ไอ้เหี้ย เอาไว้เพิ่มเงิน ชิบหายแล้ว มีเรื่องเงินเข้ามารวมหน่อยก็หลอนไปเลยทีนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เราได้เงินแล้วนะครับ เราก็จะแบบว่ามา เอิ่ม เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ซื้อรถนะครับ นี่ก็คือโชว์รูมรถส่วนตัวนะครับผม อย่า อันนั้นไม่ใช่รถผม แต่รถของผมจริงๆผมต้องมาซื้อเอา นะ อันนั้นมันคือรถคนอื่น นี่ คันนี้เลย เอ่อ นี่ หนึ่งแสนเรียบร้อย โอ้ ได้มาแล้ว นี่แหละคือรถของฉัน วิธีตรวจสอบว่าคือรถของเราหรือเปล่า พิมพ์ V call V call นะฮะ V call มันต้องมาหาเรา นี่ รถของเรามันต้องมาหาเราเฟ้ย yeah อ๋อฮะ กูมีรถส่วนตัวแล้วเฟ้ย นี่ V call เรียบร้อย เนี่ย เดี๋ยวเราเอารถไปจอดก่อน เดี๋ยวเราเอารถไปจอดก่อน เฮ้ยพาเราเอารถไปจอดหน่อย เฮ้ย สุดยอดไอ้ เอาคนละคันเหรอ นั่น นั่นรถใครไม่รู้ มานี่ตามมาตามมา เฮ้ยขึ้นมาขึ้นคันเดียวกันดีกว่า ขึ้นคันเดียวกันดีกว่า เออมาขึ้นคันเดียวกันดีกว่า มามาเร็วเร็วดิเฮ้ยอะไรวะอูอะไรวะอะไรวะ คันเดียวกันดี คันเดียวกันดี มาคันนี้ มาคันนี้ดิวะเฮ้ยอะไรเนี่ยมึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะไอ้ทาม ทาม พูดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเหรอ มาคันนี้เร็ว บอกให้มาคันนี้ เฮ้ยมึงนี่พูดยาก เออนั่นแหละ ไป คือผมเนี่ยจะเอารถไปจอดไว้ที่ใกล้ๆเหมืองใกล้ๆเหมืองแร่นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะรถจอดไกลๆยิ่งดีจะได้ไม่ไม่มีคนใช้รถเราและแบบว่าเราเรียกมาแล้วก็อ้าวไอ้เหี้ยถามแม่งบอกยาอะไรในก้า อ้าว อ้าวทำไมอย่างนั้นเล่า ทำไมอย่างนั้นเล่า <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยแม่งยาลาไนก้าใส่กูละจบเลยจบเลยจบเลยกูไล่มึงลงรถเลยไอ้สัตว์ ไป ลาก่อย แย่เลยคำนี้ลาก่อยไอ้สัตว์มึงอย่าขึ้นมามึงอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา อย่า อย่า กูไล่ลงรถเลย มึงเป็นอาเบะอะ อาเบะก็อยู่ส่วนอาเบะดิอาเบะก็อยู่ส่วนอาเบะดิ โอเค ไอ้เหี้ย โคตรห่าโอเคฮะกูเล่นกันสองคนนี่แหละนะเล่นกับคนในเซิร์ฟแบบว่าไม่ได้แบบมีทีมงานมาด้วยนะฮะไม่ใช่อาเบะอ้าว โอ้ล้อเล่นเออดีดีดีโอ้ใจหายหมดเลยอือหือ ใจหายหมดใจใจหายหมดเลยโอ้โห สมัยนี้ยังมีคนใช้คำว่าอุ๊ยใจหายหมดเลยด้วยเหรอวะเนี่ยไม่มีหรอกนะฮะ มีแต่ในละครฮะโธ่โอเคเหมืองแร่ไปทางไหนเดี๋ยวเปิด จี พี เอส Map ก่อนแป๊บหนึ่งฟุบฟับนี่เลยนี่จุดแดงๆนะฮะตั้งไว้เลยนะครับองค์ชายเน็ตกาก อ่า นะฮะไป ไปละไปละกูไปละอืม เลี้ยวซ้ายนะฮะโอเคครับอย่างที่ จี พี เอส บอกนะครับเราจะตรงไปที่จุดที่เป็นเหมืองแร่นะครับผมซึ่งต้องข้ามสะพานสองสะพานเราจะเลือกหนึ่งสะพานนะเพื่อความเร็วในการขับขี่นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมด้วยนะฮะโอเคครับ ตอนนี้ผมก็มีรถส่วนตัวแล้วผมจะทำอะไรกับรถส่วนตัวได้บ้างเหรอเราสามารถจอดรถส่วนตัวได้นะครับจอดรถแบบเลือกที่จอดของมันแล้วก็เรียกมันมาหาได้นะครับไอ้รถส่วนตัวคันนี้แทนว่าไง มีอะไร มีอะไร ว่าไง มีอะไร ฮะ โอ้ ตอนนี้กูเปลี่ยนชื่อเป็นแทนแล้วใช่ไหมเนี่ย นะ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ จะมีที่จะมีกี่ที่รับกระสุนได้แทนกู จะมีกี่ที่รับกระสุนได้ จะมีกี่คนที่รับกระสุนได้แทนกู กูนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวรับแทนมึงเอง นี่ เพื่อนแท้ เพื่อนแท้ ใช่ไหม เราเพื่อนกันใช่ไหม เราเพื่อนกันใช่ไหม ไอ้สัตว์กูเพื่อนมึง เดี๋ยวกูรับกระสุนแทนมึงเอง ไอ้ไทม์ไอ้สัตว์มึงมาพูดแล้วขึ้น พูดแล้วขึ้น หายิงคนเลยไหมฮะ เอายังไง เอายังไง เอา เอายังไง ฮะ เอายังไง ไม่รู้ เอาไอ้เหี้ย มึงตอบมาว่าไม่รู้เนี่ยนะ โอ้โห ไป ไปจอดไว้แถวเมืองนะครับ รถส่วนตัวของเรา นะฮะ นี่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 ผมจะจอดไว้ตรงนี้เลย นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า แถวชายริมทะเลครับ นะฮะ นี่ริมทะเล เนี่ย ตรงนี้เลย บรรยากาศดีมากนะ วีพาร์ค เอ่อ ใช่ไหม วีพาร์ค โอเคครับผมจอดรถไปแล้วนะครับผม อ่ะ มานี่ ตามมา เฮ้ย ไอ้ทำ เดี๋ยวผมโยนรถลงน้ำมันก็มาที่เดิมนะ หรือผมขับไปแล้วก็ บี ซี กลับ รถของผมมันก็จะมาจอดที่ตรงนี้แล้วนะครับผม โยโย่ ไม่รู้จะแรปอะไรดี เราอยู่กับแทนนะ ตอนนี้โยโย่ โอ้โห นี่แรปเหรอเนี่ย นี่แรปเหรอเนี่ย <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย ชิบหาย นี่แรปเหรอฮะ ถามจริงเหอะ มันต้อง มันต้อง โจ๊ะโจ๊ะ แรปเอก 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 มีดีกรีดีๆ ตรงคิดดี ทำดี นี่ เห็นไหม มันต้องอย่างนี้ มีบีท โอ้โห มีบีทด้วย เนี่ย มันต้องโจ๊ะโจ๊ะ แรปเอก แรปเอก มีดีกรีดีๆ ตรงคิดดีทำดี <laughs> แม่งตลก ตลกแล้ว เฮ้ย ถล่มคนอยู่แถวนี้เลยไหม เพื่อน เอ้ย ถล่มคนอยู่แถวนี้เลยไหมเพื่อน ว่าไง นายเอาแล้วก็เอาอะ Rap is now the war is on Season ทู ด้วย ไป เอ้ย กูมาแล้ว บี ซี รถก่อน อ่า เรียบร้อยนะฮะ มีใครอยู่แถวนี้บ้างครับ ผมถือปืนมาด้วยความหวังดีนะครับ นะจ๊ะ นะ รู้ยัง นะ เฮ้ย แต่ก่อนนี้โดนรังแกเว้ย เดี๋ยวนี้กูพังงาด อืม พังงาดละ ดู ดูแม่งเอารถส่วนตัวมาจอดกันแถวเหมืองเพียบ ไอ้เหี้ย ไอ้พวกนี้แม่งแบบว่า วาร์ปมาเหมืองได้สบายนะครับ อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงสบาย เพราะว่า เออเชี่ยเชี่ยนั่นใคร ไม่เป็นมิตรหรือเป็นมิตร อ้าว เฮ้ย ไอชุดเหมือนกันเลยเว้ย ชุดเหมือนกัน เอาไอเชี่ย เอาเอาไอ้ท่าน ไอ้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 ทามไอ้เพื่อนกู ไอ้เพื่อน เพื่อน เป็นไรไหมอ้าวไอ้สัตว์ โอ้โห เพื่อนโดนยิง ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงใคร มึงกล้าดีไง ยิงเพื่อนกู ฮะ มึงตาย ไหนมึงอยู่ไหนวะ โอ้ยข้างบนไม่อยู่ข้างบนเว้ย ไม่อยู่ข้างบนนี่แหละ เฮ้ย มึงลงมา มึงลงมา เพื่อน มึงยิงเพื่อนกู มึงยิงเพื่อนกูเฮ้ย มึงลงมาดิวะ มึงยิงเพื่อนกู ไอ้สัตว์แม่งหนีไปแล้ว โอ้โห ไอ้กลัวเอ้ย มันหนี มันหนีไปแล้ว โอ้จบเลย แม่ง กวนมาก นั่นไง มาละ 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 นั่นไงมัน มาแล้ว มันมาแล้ว ไอ้นี่แหละ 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 ใช่ ใช่แม่งไหม ไอ้นี่แหละ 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 เอามาเลย ไอ้นี่แหละ ไอ้เชี่ย เติมเลือดแป๊บนึง ตึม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  โอ้โห ดูแม่งทำ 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 โอ้โห ต้องขึ้นข้างบนว่ะ ต้องขึ้นข้างบนว่ะ ต้องขึ้นข้างบนว่ะตับหลบหลังแม่งเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย กูมาแล้ว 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 มึงเจอกูแน่ ไอ้เชี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องยิงระยะไกลเว้ย ไหนอ่ะ โอ้โห แม่งรู้ตัว แม่งรู้ตัว มึงรู้ตัวเหรอ มึงรู้ตัว เออเชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะตายเอา เดี๋ยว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 กูจะตายเอา วีคอ เดี๋ยวเรียกรถมาก่อนนะครับ ไอ้เชี่ยรถติด ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยรถติด เดี๋ยวอ้า ไอ้กวกเอ้ย มึงเจ๋งนะกูวะ ฮะ มึงมาดิ แน่จริงมาดิ มึงเข้ามา มึงเติมลูกเหรอ เติมลูกมึงเจอกูยิงดิ เติมลูกทำไมอ่ะ เขาไม่เติมลูกกันแล้วสมัยเนี้ย เดี๋ยวกูเติมแป๊บหนึ่ง โอเค โดนลุมดิมึง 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 เออ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ มึงยังไงอ่ะ วู้ ไง เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ย ไอ้กาก นี่ กูด่าไอ้กาก วู้ นะ เฮ้ย ไปเว้ย วู้ เรียบร้อย เดี๋ยวได้พันธมิตรมาอีกคนหนึ่งนะ A R M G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  เฮ้ย ชวนกูไปอยู่แก๊งงั้นเหรอ ฮะ ไอ้ อ้าว ทำอยู่แก๊งอะไร อ้าว ทำอยู่แก๊งอะไรวะ ไอ้สัตว์ นายอยู่ นายอยู่แก๊งไหน นายอยู่แก๊งไหน อาร์ม จี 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 นายอยู่แก๊งไหนวะ นายอยู่แก๊งไหน นายบอกมาเดี๋ยวว่านายอยู่แก๊งไหน ฮะ ลีด เอ้า ชื่อแก๊งอะไร อ๋อ ไอ้นี่เป็นหัวหน้าแก๊งนี่หว่า ไอ้อาร์ม จี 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 นะฮะ มันเป็นหัวหน้าแก๊ง เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ใช่ป่ะ เฮ้ย หัวหน้าแก๊งปังคุงเว้ย เฮ้ย เฮ้ย แก๊งปังคุง แก๊งปังคุง เฮ้ย ยังไงวะท่านผู้ชม ยังไง มีคนมาชวนเราไปอยู่แก๊งปังคุงครับผม ยังไงครับ นะ เฮ้ย ยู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 ชวนเลยนะ ชวนเลยนะ เฮ้ย ขอเอาเงินค่าออกแก๊งให้หน่อย เอาเงินค่าออกแก๊งให้หน่อย ห้าหมื่น ห้าหมื่น <laughs> เฮ้ย เร็ว เอาเงินค่าออกแก๊งให้หน่อย ห้าหมื่น เอาเงินค่าออกแก๊งให้หน่อย เร็วดิวะฮัทโถ เวลาไม่คอยท่านะลูกเพ่ฮัทโถไอ้หัวหน้าแก๊ง อ้าว ทำไมมึงถุยใส่กูอย่างเงี้ย อ้าว โอ้โห มึงให้กูห้าพัน ขอบใจมาก โอ้โห ให้กูมา โอ้โห รวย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  ไอ้สัตว์ กูจัดการให้เลย ออกจากแก๊ง เรียบร้อย รับเลย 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 ไอ ดี ยี่สิบหก เร็วเร็วโธ่เอ้ย แม่เห็นฝีไม้ลายมือของเราโหดๆก็อยากจะดึงตัวเราไปอยู่แก๊งด้วย อันนอ ไม่ธรรมดานะเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้มีแก๊งอยู่นะครับผม มึงยังไม่เชิญกูอีกเหรอฮะ ตอนนี้มันจะสิบห้านาทีแล้วนะ เร็ว เร็ว เชิญ เชิญกู โอเค คุณอาร์มจีจีจีได้ชวนคุณเข้าแก๊งอิสอิสอ๋อเรียบร้อยนะครับ เป็นแก๊งปังคุงนะ ไม่ใช่แก๊งอิสอิสนะฮะ โอเค โอ้โห เป็นแก๊งที่อยู่ missing มาก อยู่ในความมืด นี่แหละ The Dark Knight ของแท้ ท่านผู้ชม สุดยอด กูมาอยู่ The Dark Knight ของแท้แล้วเว้ย โอ้โห ท่ามกลางเมืองแบบบรรยากาศ West Coast มากท่านผู้ชม โอเค ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยเวลาหมดแล้วครับ บ๊ายบาย จุกลูสิบห้านาที